สวัสดีครับมาดูลาภลอยกันนะครับผมทุกคน อันดับแรก แอดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชม คลิปของแอดนะครับ แอดจะตั้งใจ ทำให้มันดีที่สุดนะครับทุกคนนะ อันนี้งวดที่แล้วนะครับทุกคน อันนี้ วันนี้นะ สิบหก วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ดูเอานะอันไหนที่แอดเขียนแล้วถือว่า ของเก่านะครับทุกคนนะ ศิลาเลข ศิลาเลขงวดที่แล้ว มีใครได้บ้าง ศิลาเลขเข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้า เข้าหนึ่งหก นะ เข้าตรงนี้นะงวดที่แล้ว มันออกหกหนึ่งนะทุกคน ดูตรงวันที่นะทุกคนนะ วันที่เอา หนึ่งพฤศจิกา ศิลาเลขงวดที่แล้วเข้า นะ เนี่ยงวดนี้ นี่เลขดารา เลขดารางวดที่แล้วเข้านะทุกคน แล้วตัวกลับ ทั้งหมด นะ แคปหน้าจอเลยนะหน้าจอเลย ใครที่รออยู่ อ่าฤาษี ไอ้นี่ ตรงนี้เยอะแยะนะงวดที่แล้วนะทุกคนนะ งวดที่แล้วหลุดนะครับทุกคน อันนี้เยอะแยะเลยงวดที่แล้วหลุดนะ นี่อาม่า อาม่าให้ลาบงวดที่แล้วก็ เข้าหนึ่งหกนะทุกคนนะนี่ เลขมันก็คล้ายๆงวดที่แล้ว อันนี้ เลขนอนมา เลขนอนมา เลขนอนมางวดที่แล้วเข้าหนึ่งหกกันนะทุกคนนี่ เข้าหนึ่งหก อันนี้งวดนี้ ตรงนี้ ทับวางวางนี่ไม่เคยเลยนะครับทุกคนไม่เคยเข้าเลยนะ ไม่ใช่ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยเข้าเลยนะครับทุกคน คนตาทิพย์ คนตาทิพย์นี่งวดที่แล้วเข้าเก้าหกนะทุกคนนะ นี่ คนตาทิพย์งวดที่แล้วเข้าเก้าหก หกเก้า แล้วก็หกหนึ่ง อันนี้งวดนี้นะ ส่วน ฟ้าสั่ง งวดที่แล้ว มีหกแต่ไม่มีหกหนึ่งหกเก้าเลยทุกคนนะ ลาภลอยฟันธง งวดที่แล้ว เข้าทั้งบนและล่างนะทุกคนนี่ อันนี้ของงวดที่แล้ว อันนี้งวดนี้ โยนเหรียญกลางอากาศ งวดที่แล้วมีหกแต่ไม่มีหกหนึ่งและหกเก้านะทุกคน งวดที่แล้วไม่เข้านะ ตรงนี้มีใครติดตามมั้ง แอดไม่เคยติดตามนะมันเยอะ เลือกไม่ถูก ดัชนีชี้โชครายวัน เยอะ มากแอดตามพวกนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคน นี่ของเก่าครับ หกเก้าหก หกหนึ่ง ไม่เข้าครับ <coughs> ตรงนี้ครับ เลขพระบอกนี่ดีกว่า เลขพระบอกนี่มันเข้าบ่อยนะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้าหนึ่งหก เข้าหนึ่งหกตัวใหญ่แล้วก็ หกเก้าตัวนี้ เข้าตัวกลับนะ นี่วันนี้ แล้วก็ ลาภลอยฟันธงงวดที่แล้วเข้า หกหนึ่งหนึ่งหก งวดที่แล้วเข้าหนึ่งหก นะ ส่วนตรงนี้งวดที่แล้วเข้าแค่หลักสิบนะทุกคนเนาะ เข้าแค่เก้าตัวเดียว จับคู่ก็ไม่มี เพราะว่าหลักหน่วยไม่แม่น ลาภลอยปักหลัก แล้วก็ตรงนี้ งวดที่แล้ว ตรงนี้ก็ไม่เข้าเข้าแค่หลักสิบนะงวดที่แล้วนะทุกคนนะ เข้าตัวนี้ตัวเดียว ออกหกหนึ่ง หน้านี้อย่ามองข้าม หน้านี้อย่ามองข้ามงวดที่แล้ว งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ หกเก้าหก หกหนึ่ง สิ่งที่น่าติดตามที่สุดก็คือตรงนี้นะทุกคนนะ อันนี้ของงวดที่แล้ว งวดที่แล้วดาบอันนี้ผ่านนะทุกคนนะผ่านนะ ผ่าน แต่ร้อยไม่ผ่านนะ งวดที่แล้วร้อยไม่ผ่าน ฝันดีฝันดีงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะทุกคนนะ ฝันดี งวดที่แล้ว อย่าใจคนจน งวดที่แล้วไม่เข้านะทุกคนนะ อันนี้งวดนี้ ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะทุกคนนะ ตรงนี้ไม่เข้าแล้วหลุดนะ นี่ อันนี้หลุด ให้เราเน้นตรงนี้นะครับทุกคน ดูตรงนี้ อันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเน้นเน้น เน้นหกนะ เราก็มีหกมีเก้าหกแต่ไม่มีหกหนึ่ง แล้วก็นี่สิบหน่วยมาครบนะ นี่ล่าง เลขท้ายสองตัวมาหกนะครับทุกคนนะ อย่าลืมนะ งวดนี้ เจ็ดหนึ่งสี่สองต้องมาหนึ่งตัว สิบหน่วยนะทุกคนนะ โอ้โห ชนกันอีก ไปชนในนั่นหนึ่งสี่เจ็ด เลขเด่น เจ็ด หนึ่งหกสองนะ เลขท้ายสองตัว แล้วตรงนี้ งวดที่แล้ว มาวินเดินนะครับทุกคนมาวินเข้างวดที่แล้ว มันตรงนี้ก็เข้าเก้าหก ตรงนี้ก็เข้า หนึ่งหกนะทุกคน ที่เหลือไม่เข้านะ ใครที่รอ ใครที่รอมาแคปหน้าจอไปเลยนะ ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ผมยังมั่นใจนะทุกคนนะตรงนี้นะ มันต้องมา ทุกงวดนะ เพราะว่ามันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหก หกสามหก เนี่ยตัดออกมาประมาณนี้ ที่เขาตัดมันก็ออกนะ บางงวด มันออกที่เขาตัดเลย บางงวดก็ ใน ในชุดใหญ่ชุดเต็ม นะ อ่ะ วันนี้ได้มาแล้วนะทุกคนนี่ ทุกงวดไม่ได้มานะ ทุกงวดจะสงสัยว่าดึงออกเลย แม่ค้าคงดึงออกนะทุกคนนะ วันนี้ได้มาด้วย โอเคนะครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับผม